เรียกได้ว่าสิ้นสุดไปแล้วสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม รอบชิงชนะเลิศ ที่จังหวัดนครราชสีมาซึ่งทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย สามารถเอาชนะทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติจีนไปได้ สามถึงสอง เซต ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้าถึงสิบเก้า ยี่สิบถึงยี่สิบห้า สิบหกถึงสิบสี่ สามารถคว้าแชมป์เอเชียสมัยที่สามมาครองได้สำเร็จ ทั้งนี้ก่อนเกมดังกล่าวทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย อยู่ในอันดับที่ สิบสี่ ของโลก มี สองร้อยจุดสามหนึ่ง คะแนน และหลังจากเกมที่ชนะทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติจีนในครั้งนี้ทำให้ทีมลูกยางสาวไทยแม้จะอยู่อันดับที่ สิบสี่ ของโลกเท่าเดิมแต่แต้มขยับพุ่งสูงถึง สองร้อยสิบจุดเก้าสี่ คะแนนตามหลัง เบลเยียม ทีมอันดับ สิบสาม ที่มีอยู่ สองร้อยสิบเจ็ดจุดสามสาม คะแนน อย่างไรก็ตามโอกาสที่จะได้ไปโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ของทีมลูกยางสาวไทยก็ยังคงมีให้ลุ้น เพราะว่าทีมอันดับ สิบ ของโลกอย่างสาธารณรัฐโดมินิกันมีคะแนนอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบหกจุดสามหก คะแนนแม้จะตามมากถึง เจ็ดสิบหก กว่าคะแนนแต่ทีมชาติไทยก็ยังมีโปรแกรมให้เก็บคะแนนอีกเยอะ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือก วอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า เอเชียนอินดอร์และมาเชียลอาร์ตเกม ครั้งที่ หก หากทีมสาวไทยทำผลงานได้ดีในสามรายดังกล่าว ก็มีโอกาสไปโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ อย่างแน่นอน